ดอกเห็ดป่านี่มันใหญ่ยังวะ พุ้นน่ะจนว่า ว้าย สมาเป็นจังซี่จนแตก มากับยายน้อยกับไอ้การ ยายก็สิมาเบิ่งเห็ดคือเก่าหั่นล่ะ หลังจากที่เมื่อวานนี่เก็บเมือ มันก็อันสีเทาๆ วันนี้ก็สิมาลองเบิ่งอีกก่อน ป่าเก่าป่าเดิมของยายนี่ล่ะ บ่มีผู้ใดเข้ามาเก็บดอก เพราะว่ามัน เขาเจ้าคิดว่ามันบ่มี แล้วก็สิลองมาเบิ่งอีกก่อน มื้อนี้มาสวยๆ แดดกล้าๆ แดดออกแล้ว จนว่าสิบ่ายแล้วเขาจังมา แดดฮ้อนๆ โอ้ย มาแต่เช้าซะกะไค มันก็คาธุระเลยบ่ได้มา มื้อนี้ทรงสิบานแล้วล่ะ คิดว่า หาไปก่อน หาเบิ่งอีกก่อน มื้อนี้คือสิเป็นมื้อเบิดคักเบิดแน่แล้วล่ะ มันบานแล้วแหมค่ะ อันนี้เห็ดก็ได้ โอ้ย นี่เด้ นี่เด้ อันสองสามดอกนี่ ใด โอ้ย สามดอก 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 จุบเจือ เฒ่าอีหลี เฒ่าแต่ว่าแข็งแข็ง แข็งอยู่ดีอยู่ ใส่ได้อยู่ดอก คันบ่เฒ่า คันบ่ใหญ่ปานนี้ยายก็บ่ค่อยเห็น ต้องรุ่นพี้ละค่อยเห็น แล้วก็ได้ใส่กะต่าสามดอก ดอกช่วงบ่ายก็ฮ้อนๆ ฮ้อนเช้าก็บ่ได้มา มื้อวานก็ว่ามันหาคักแล้ว ก็ยังมีอยู่ เลยมาหาซ้ำอีก หาก็หาง่ายๆดอก คันมันมีก็ได้ มันแป้น หาหลายรอบแล้วยังบ่ทันได้พ้อพอดอกอยู่ โอ้ย ฟองกระแดดก็ออกมาก็ฮ้อนแล้ว จั่งใดสิได้พออยากพอกินน้อบาดนี้เนาะ หาบ่ดี ตาบ่ดี แดดส่องตาแล้วก็บ่ค่อยเห็นหุง ดอกเห็ดก็เป็นดอก คือใบยูคา เอานี่ได้สองดอกหนึ่ง อ้า เกือบเหยียบ มันเป็นเฒ่าแล้วบ่ โอ้ย เฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้ดอก ว่าสิได้โกโก้แล้วบ่แม่น เฒ่าจ่อย หาบ่ดีก็บ่เห็น เพราะว่ามันเหลื่อมตะเว็นแล้ว ตะเว็นมันออกสวย มันค่อยแล้ว โอ้ เอานี่ได้สองดอกนี่นะ โอ้ย มันอยากเบิดแล้ว มันหายากยาก โอ้ย สองดอก สองดอก บ่ทันได้เฒ่าดอก ขนาดดอกใหญ่ๆ เฒ่าๆ ยายยังบ่อยากเห็นอยู่ <laughs> ตาบ่ดีปานนั้นติ โอ้ย นี่เด้ เพอเวอร์อยู่นี่เด้ นั่น คันเพอเวอร์ยายเห็นโลด พี่น้อง โอ้ย ดอกเห็ดป่านี่มันใหญ่ยังวะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน มาเบิ่ง ดอกนี้ก็คือจั่งส่งเห็นดอกนี้อยู่ทางนี้ ว้าย เฮ้ย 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 เก็บเห็ดให้มันสวยก็คือได้อยู่ตัวนี้ อุ้ย เกือบเฒ่า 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 จะได้แต่สองหมู่นี่ละติ มันแข็งอยู่ดอก เอาอยู่ อันนี้บ่ได้แข็งเบิดทุกดอกเด้นะ โอ้ย แข็งเป็นบางดอก มึงเนี่ย เฒ่าแล้ว เฒ่าสองสามดอก หนุ่มสองสามดอก หนุ่มซ้ำนี่ก็สิเอาไปใส่กันกับซุมอยู่เฮือน อันนี้เฒ่าซ้ำ เอาไว้เป็นเชื้อ นั่นก็มาเก็บดอกนี่ละ โอ้ย ได้ดอกหนุ่มมีเท่านี้ เกือบแม่นบ่มา ตอนนี้ว่าแม่นมันสิเฒ่าเบิด คอยหาไปนี่ล่ะ ยายก็บ่ค่อยเห็นหง คันแดดส่องมา ยามมื้อเช้าก็ไคแน่ สวยมากก็เป็นจั่งซี้ล่ะ ฮ้อน แดดก็ส่องตา บ่ค่อยเห็นหง เอาอยู่นี่ดอกหนึ่ง ถ้าแต่เว้าเลยสิ เหยียบคักเบิด สะออนดี พุ้นน่ะ จนว่า ว้าย สมาเป็นจั่งซี้จนแตก เบิ่งแหน่ดอกเห็ด ใหญ่เลยจนแตก ดอกเดียว เห็ดป่านี่ใหญ่อ้วน สมบูรณ์ ต้นยูคาก็คือบ่ค่อยใหญ่ปานใด แต่ว่าหังเห็ดดอกใหญ่ใหญ่พี่น้อง มันเป็นพันธุ์เนื้อเยื่อ ยูคาเนื้อเยื่อ แต่เก่าถ้ามันมีหมู่หนึ่งมันก็สิมีสองหมู่สามหมู่ไปเด้ นี่เด้ เกือบเหยียบ สีคือใบไม้เลยก็ได้ หมู่นี่มีจักดอก นับเบิ่งก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าดอก ย่างหาไปเอากะต่าวางไว้ไกลๆ พุ้น เมื่อยถือฮอดกะต่าแล้ว หาเบิ่งได้แล้วก็ได้ เฮ็ดแต่ดอกเฒ่า ขวดเบิ่งก่อนนะมึง เอ้า มีดอกหนึ่ง โอ้ย ดอกเห็ดมันสิแห้งแล้วตัว ดินมันแห้งแหม แม่ นี่ดอกเดียว นี่ดอกหนึ่ง ดอกนี่ก็มาคาอยู่อันนี้ล่ะ ที่สองดอกบางหันกับบางหัน มาเติมกัน บางหันก็ได้ดอกหนึ่ง อุ้ย นี่ เหยียบมุ่นเบิด บ่เห็นนี่ ใส่กะต่าก่อน มันจะเคลียร์มันแถวนี้กันนี่บ่ อุ้ย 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 มีจบเจือพี่น้องเอ้ย ดอกนี้อ้วนๆ งามๆ ใบยูคาปก อีกดอกหนึ่ง สามดอก มีสามดอกเท่านั้นบ่คือใด สิเมือแล้วล่ะ ได้ส่ำนี้แหละมื้อนี้ ได้เคิ่งกะต่า มีดก็ลืมเอามาปาดขา สิได้เอาเมือปาดบ้านพุ้นละติ ปาดขาเห็ด ดอกเฒ่าหลาย ส่วนมากสิดอกเฒ่า เฒ่าก็พอต้มพอลวกได้อยู่ดอก ดอกนี้ดอกนุ่มๆ มื้อนี้ทรงสิเบิดแล้วล่ะ ยายว่าสิมาเก็บเห็ดเผิ้งทาม เห็ดตับเต่า มาหามาส่องมาค้านส่องอยู่เนี่ยมันหก เอาเห็นดอกหนึ่ง
มันต้องเป็นหมู่เนาะ
โอ้ย มันบ่เป็นหมู่เนาะ มันหลดเป็นดอกเดียว มึงแน่
เป็นหมู่คือข่อยเก็บมาแต่นา
มีดอกหนึ่งหั่นน่ะ อยู่เลิกๆ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย ได้ค้านได้หมอบไปเอา นั่นๆๆๆ โอ้ย นี่ดอกเดียว เห็นดอกเดียวนี่บ่การ มากับยายหน่อยกับไอ้การ